เบิ่งครับพี่น้องสิลองแกะเบิ่งครับ เบิ่งเด้อผมสิแกะใกล้ๆโอเค เฮ้ยเสื้อเสื้อ เสื้อเสื้อ เฮ้ย น่าจะเป็น เดี๋ยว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  ว้าว มันคืออะไร ว้าว น่าจะเป็นพี่น้องว่าหยังเอาครับ พี่น้องว่าหยังครับ ผมว่าต้องเป็นเสื้อแน่นอน เดี๋ยวจะลองแกะแกะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสิพื้อออกมาที่นี่เป็นเสื้ออีหลีครับพี่น้อง ฟึบ ว้าวอุ้ยเป็นตางามแท้เนาะ ฟึบ ปึ๊บ <laughs> ไหนละทางไหนล่ะ นี่ นี่ ว้าวเป็นชุดร้องเพลงครับพี่น้อง ผู้ใดน้อเป็นผู้ส่งมาให้น้อเนาะ ครับ ผู้ใดส่งมาให้ผู้นี้พี่น้อง นี่ครับ ป๊าดงาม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  เดี๋ยวต้องไปสืบ หาผู้ส่งซะแล้ว งามครับพี่น้อง ผมให้กินข้าวแล้วอยู่นี่ล่ะไอ้โต๊ะกับข้าวนี่ล่ะ ว้าว เสื้อสูท ร้องเพลงขอบคุณหลายๆเด้อครับ งามคักงามคัก จะได้ใส่ขึ้นเวทีบ่ละปีนี้ โอเคครับ ไปหาคนส่งก่อนครับพี่น้องแม่นผู้ใดส่งมา งามอีหลี จั่งใดก็ขอบคุณไว้ซะก่อนล่ะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม